สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ รับชมข่าวในพระราชสำนักประจำวันศุกร์ที่ 8 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2556 ค่ะ สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี ทรงงานวิสัญญีสัตวแพทย์ ณ โรงพยาบาลสัตว์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ วันนี้เวลา 8:20 น.สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี เสด็จไปยังโรงพยาบาลสัตว์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ในการทรงงานวิสัญญีสัตวแพทย์ ร่วมกับทีมสัตวแพทย์หน่วยศัลยกรรม โดยทรงตัดไหมสุนัขเพศผู้อายุ 3 ปี ที่เข้ามารับการผ่าตัดเนื้องอกบริเวณเปลือกตาบน เมื่อวันที่ 28 ตุลาคม 2556 จากนั้นทรงวางยาสลบสุนัขชื่อ1,600เพศผู้อายุ 13 ปี ที่เข้ารับการผ่าตัดทำหมันและตัดหาง เนื่องจากมีปัญหาเนื้องอกชนิด hepatoid gland tumor ขนาดใหญ่ที่บริเวณหางซึ่งเกิดจากการเจริญที่ผิดปกติของต่อมไขมันที่ผิวหนัง โดยส่วนใหญ่จะเป็นเนื้องอกธรรมดา การรักษาหลักคือการผ่าตัดเอาเนื้องอกออกพร้อมกับการทำหมัน เพื่อป้องกันการกลับขึ้นมาของเนื้องอก เนื่องจากเป็นเนื้องอกที่ได้รับอิทธิพลจากฮอร์โมนเพศ ในการนี้ทรงฉีดยานำสลบเข้ากล้ามเนื้อ และให้ยาสลบเข้าหลอดเลือด รวมทั้งฉีดยาชาเข้าช่องไขสันหลังและบริเวณอัณฑะ โดยทรงเฝ้าติดตามสัญญาณชีพของสุนัขจนฟื้นเป็นปกติ
พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าศรีรัตน์พระวรชายา ประทานพระวโรกาสให้คณะบุคคลเฝ้า วันนี้เวลา 15:34 น.สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าศรีรัตน์พระวรชายา เสด็จออกแทนพระองค์ณวังสุโขทัย ประทานพระวโรกาสให้หม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตรผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครนำผู้ชนะเลิศการประกวดร้องเพลงพระราชนิพนธ์ชิงถ้วยพระราชทาน สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร และถ้วยประทานพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าศรีรัตน์พระวรชายา ประจำปี 2556 ประเภทชายและประเภทหญิง ระดับประถมศึกษา มัธยมศึกษา และระดับอุดมศึกษา พร้อมคณะกรรมการจัดงานเฝ้ารับประทานถ้วยรางวัล จากนั้นพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าศรีรัตน์พระวรชายา ประทานพระวโรกาสให้นายอมรเทพ เพชรกำแพงแสน ผู้ช่วยผู้จัดการฝ่ายธุรกิจสัมพันธ์ บริษัทรังสิตพลาซ่าจำกัดนำคณะผู้จัดงานโครงการ Future Park Young Designer การออกแบบชุดแต่งกายสำหรับคุณแม่และคุณลูก ในคอนเซปต์ผ้าขาวม้าไทยสู่ดีไซน์แฟชั่นโลก ในงานศิลป์แผ่นดินถิ่นแม่หลวง และนักศึกษาที่ผ่านการคัดเลือกการออกแบบชุดแต่งกายสำหรับคุณแม่และคุณลูกเฝ้า ถวายชุดแต่งกายสำหรับคุณแม่และคุณลูก
พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาศทรงบำเพ็ญพระกุศลถวายผ้าพระกฐินณวัดทุ่งจังหวัดสกลนคร วันนี้เวลา 17:11 นาทีพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาศเสด็จไปยังวัดทุ่งอำเภออากาศอำนวยจังหวัดสกลนครในการนี้ทรงวางพวงมาลัยและทรงกราบสักการะพระธาตุเมืองอากาศซึ่งเป็นพระธาตุเจดีย์สี่เหลี่ยมจัตุรัสสร้างขึ้นเมื่อปี 2553 เพื่อประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุและเป็นพระธาตุประจำเมืองอากาศหรืออากาศอำนวยในปัจจุบัน จากนั้นทรงบำเพ็ญพระกุศลถวายผ้าพระกฐินซึ่งพุทธศาสนิกชนและผู้มีจิตศรัทธาได้ร่วมกันจัดขึ้นเพื่อนำปัจจัยไปสมทบทุนในการบูรณะปฏิสังขรณ์ศาสนสถานต่างๆภายในวัด วัดทุ่งเป็นวัดเก่าแก่สังกัดคณะสงฆ์มหานิกายซึ่งพระอาจารย์พิมพ์พร้อมด้วยพระภิกษุสามเณรได้ร่วมกันสร้างขึ้นเพื่อเป็นที่ประกอบศาสนกิจของราษฎรในหมู่บ้านเดิมชื่อวัดทัศสิมาวาสตั้งอยู่ใกล้ทุ่งชาวบ้านจึงเรียกว่าวัดทุ่ง ในปี 2444 หลวงอนุบาลนิคมเขตเจ้าเมืองอากาศอำนวยได้ขอพระราชทานวิสุงคามสีมาและมีการก่อสร้างศาสนสถานต่างๆเพิ่มขึ้นจนกระทั่งในปี 2535 พระครูพิมลธรรมนิเทศเจ้าอาวาสวัดรูปปัจจุบันได้บูรณะปฏิสังขรณ์ศาสนสถานต่างๆและพัฒนาวัดให้เจริญก้าวหน้าตามลำดับ ภายในอุโบสถประดิษฐานพระสังกัจจายที่สร้างขึ้นตั้งแต่ปี 2396 ส่วนศาลาการประเรียนประดิษฐานพระพุทธสันทัดกาจารย์พระพุทธรูปปางมารวิชัยทำด้วยหยกพม่าสีขาวนอกจากนี้ยังมีโรงเรียนพระปริยัติธรรมแผนกสามัญศึกษาและเป็นศูนย์ศึกษาพระพุทธศาสนาแก่นักเรียนและศูนย์อบรมเด็กก่อนเกณฑ์เพื่อปลูกฝังศีลธรรมให้แก่เด็กในหมู่บ้าน โอกาสนี้ทรงเยี่ยมหน่วยแพทย์เคลื่อนที่ซึ่งโปรดให้ออกหน่วยไปตรวจรักษาราษฎรพร้อมกันนี้ทรงเยี่ยมและประทานถุงยังชีพพระราชทานและผ้าห่มกันหนาวแก่ราษฎรซึ่งส่วนใหญ่เป็นชาวไทยโย้ยไทยย้อภูไทยและลาวอีสานที่มาเฝ้ารับเสด็จ
พระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภาทรงบำเพ็ญพระกุศลถวายผ้าพระกฐินณวัดพระปฐมเจดีย์จังหวัดนครปฐม วันนี้เวลา 15:35 น.พระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภาเสด็จไปยังวัดพระปฐมเจดีย์อำเภอเมืองจังหวัดนครปฐมทรงบำเพ็ญพระกุศลถวายผ้าพระกฐินซึ่งทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานไปทอดถวายอย่างที่ชุมนุมสงฆ์ในการนี้ทรงจุดธูปเทียนท้ายที่นั่งบูชาพระร่วงโรจนฤทธิ์และทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยถวายราชสักการะพระบรมราชสรีรางคารพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 6 และพระสรีรางคารพระนางเจ้าสุวัฒนาพระวรราชเทวีตลอดจนพระบรมสารีริกธาตุ วัดพระปฐมเจดีย์เป็นพระอารามหลวงชั้นเอกชนิดราชวรมหาวิหารและเป็นที่ประดิษฐานพระปฐมเจดีย์หรือเจดีย์ที่บรรจุพระบรมสารีริกธาตุสันนิษฐานว่าเป็นศิลปะสมัยทวารวดีแต่ไม่ปรากฏหลักฐานว่าผู้ใดเป็นผู้สร้างเดิมมีชื่อว่าวัดพระปฐมหรือวัดพระบรรทมแต่ชาวบ้านมักเรียกว่าวัดใหญ่สังกัดคณะสงฆ์มหานิกาย ในปี 2396 พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 4 ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ทำการบูรณะปฏิสังขรณ์องค์พระปฐมเจดีย์และก่อสร้างพระอุโบสถพระวิหารศาลาโรงธรรมรวมทั้งกุฏิสงฆ์และในรัชกาลต่อมาทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ทำการบูรณะปฏิสังขรณ์วัดพระปฐมเจดีย์มาโดยตลอดเพื่อให้เป็นที่เคารพสักการะของประชาชนสืบไป
ผู้แทนพระองค์มอบชุดทานน้ำใจสภากาชาดไทยพระราชทานช่วยเหลือราษฎรผู้ประสบอุทกภัยที่จังหวัดปราจีนบุรี วันนี้สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถสภานายิกาสภากาชาดไทยทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายแผนวรรณเมธีเลขาธิการสภากาชาดไทยเป็นผู้แทนพระองค์นำชุดทานน้ำใจสภากาชาดไทยพระราชทานพร้อมน้ำดื่มจำนวน 1,430 ชุดไปมอบให้แก่ราษฎรที่ประสบอุทกภัยในพื้นที่หมู่ที่ 1 ถึงหมู่ที่ 13 ของตำบลบางแตน ณ วัดบางแตน อำเภอบ้านสร้าง จังหวัดปราจีนบุรี เพื่อเป็นขวัญกำลังใจแก่ราษฎร ทั้งนี้สภากาชาดไทยยังให้ความช่วยเหลือด้วยการจัดหน่วยรถผลิตน้ำดื่มที่สามารถนำไปทำน้ำดื่มและใช้ประกอบอาหารได้แม้สถานการณ์อุทกภัยจะคลี่คลายแล้ว
กระทรวงสาธารณสุขและกรมประชาสัมพันธ์ร่วมเป็นเจ้าภาพในการสวดพระอภิธรรมพระศพสมเด็จพระญาณสังวรสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก วันนี้เวลา 19 นาฬิกาที่ตำหนักเพชรวัดบวรนิเวศวิหารกระทรวงสาธารณสุขและกรมประชาสัมพันธ์ร่วมเป็นเจ้าภาพในการบำเพ็ญกุศลสวดพระอภิธรรมพระศพสมเด็จพระญาณสังวรสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกซึ่งเป็นพระพิธีธรรมจากวัดประยุรวงศาวาสโดยมีข้าราชการผู้แทนหน่วยงานและประชาชนร่วมฟังสวดพระอภิธรรมพระศพด้วย สำหรับผู้ที่เป็นเจ้าภาพสวดพระอภิธรรมพระศพ สุภาพบุรุษให้แต่งชุดสากลนิยม สุภาพสตรีชุดไทยพระราชนิยม ชุดไทยประยุกต์ หรือนุ่งผ้าสิ้นยาว งดเสื้อแขนกุดและกางเกง ส่วนบรรยากาศการถวายสักการะพระศพที่ตำหนักเพชรวัดบวรนิเวศวิหารตลอดทั้งวันนี้ มีพระภิกษุและพุทธศาสนิกชน ไปถวายสักการะพระศพอย่างต่อเนื่อง อาทิ คณะผู้บริหารเจ้าหน้าที่เทศบาลบางปูจังหวัดสมุทรปราการ และผู้บริหารพนักงานการทางพิเศษแห่งประเทศไทย คณะครูนักเรียนโรงเรียนจิตรลดา สถาบันบัณฑิตบริหารธุรกิจศศินทร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย และคณะเทศบาลนครรังสิตเพื่อแสดงความอาลัยและสำนึกในพระกรุณาธิคุณ
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงเยี่ยมราษฎรจังหวัดอุดรธานี และได้มีพระราชดำรัสให้ชาวอุดรธานีมีความสามัคคีกลมเกลียวกัน ติดตามได้จากวันนี้ของพ่อค่ะ
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จพระราชดำเนินพร้อมด้วยสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถไปยังศาลากลางจังหวัดอุดรธานีเพื่อทรงเยี่ยมราษฎรที่มาเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทจำนวนมากซึ่งได้มีพระราชดำรัสให้ทุกคนมีความสามัคคีกลมเกลียวกันประกอบอาชีพโดยสุจริตและส่งเสริมชาติให้มีความสงบ ระหว่างทรงพระดำเนินเยี่ยมราษฎรอย่างใกล้ชิดได้มีชายชราผู้หนึ่งกราบบังคมทูลว่าตั้งแต่เกิดมาก็เพิ่งจะได้เห็นพระเจ้าเหนือหัวครั้งนี้เท่านั้นดีใจเหลือเกินขอดูใกล้ๆและนานๆสักหน่อยซึ่งได้มีพระเมตตาพระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้เฝ้าอย่างใกล้ชิด
จบข่าวในพระราชสำนักแล้วนะคะค่ำนี้คุณวีรินทิรานาทองบ่อจรัสดิฉันสัชชารัตนถาวรสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ